จากข้อมูลงานวิจัยที่ผมไปเจอมาเซลล์มะเร็งมีความสามารถในการหลอกร่างกายให้ส่งเส้นเลือดฝอยมาเลี้ยงพวกมันเองเพื่อให้มันรับสารอาหารที่เรากินเข้าไปอีกภาษาอังกฤษเขาเรียกกระบวนการนี้ว่า angiogenesis มุ่งเน้นไปที่การป้องกันแบบออร์แกนิกโอเคทีนี้ปัญหาจริงๆก็คือถ้ามะเร็งมันได้รับสารอาหารที่มันชอบมันก็จะยิ่งกลายพันธุ์เซลล์มะเร็งมีลูกไม้อะไรบ้างในการรุกรานระบบของเรา ในวันที่มนุษย์รู้จักกับมะเร็งก็เกิดคำถามขึ้นมามากมายว่ามันมาจากไหนมันเกิดขึ้นได้ยังไงมีวิธีการจัดการพวกมันทิ้งไปไหมและคำถามยอดฮิตที่สุดเลยก็คือ มันหลบเลี่ยงระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราได้ยังไงทำไมมันฉลาดจังสุดท้ายหลังจากที่นักวิทยาศาสตร์ค้นคว้ามาอย่างยาวนานพวกเขาก็ได้ข้อสรุป3ข้อเลยครับคือ 1. มันปิดกั้นการทำงานภูมิคุ้มกันของเรา 2. มันพรางตัวได้ mimicry แล้ว 3. มันมีการพัฒนาฉลาดขึ้นอยู่ตลอดเวลาและท่านผู้ชมที่น่ารักพร้อมแล้วตามผมไปแบไตเจ้าเซลล์มะเร็งวายร้ายพวกนี้ได้เลยครับ ท่านผู้ชมกำลังอยู่กับดร.แบงค์ชิระในช่อง โค้ชแบงค์ช่วงวิชาการพาเพลินจะพาท่านผู้ชมไปเปิดประตูไขความลับว่าทำไมเซลล์มะเร็งรุกรานระบบเราได้ง่ายขนาดนี้สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องนี้สามารถกดปุ่มจอยสีฟ้าได้แล้วใต้คลิปนี้จะช่วยเป็นกำลังใจในการเรียบเรียงถ่ายทำและหาข้อมูลโค้ชแบงค์และทีมงานได้มากเลยครับลูกไม้ข้อที่1ของเซลล์มะเร็งมันปิดกั้นการทำงานของภูมิคุ้มกันเรา มะเร็งถ้าจะพูดถึงมันก็เป็นโรคหนึ่งที่เกิดขึ้นจากเซลล์ของเราเองที่เกิดความผิดปกติภาษาอังกฤษว่า mutate หรือว่าแปรสภาพไปมันเป็นเซลล์ของเราเองโดยทั่วไปภายในร่างกายเราเมื่อตรวจพบเซลล์มะเร็งหรือเซลล์ที่เสื่อมสภาพ T เซลล์ระบบภูมิคุ้มกันก็จะส่งสัญญาณปิ๊บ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 มาเลยนะเอ้ยตรงนี้เสื่อมสภาพแปรพักแล้วนี่เซลล์เหล่านั้นจะทำลายตัวเองทิ้งทันที T เซลล์สั่งงานทำลายทำลายทำลายกระบวนการนี้เราเรียกว่า apoptosis ตัวอย่างที่เข้าใจง่ายที่สุดคือเล็บผมผิวหนังเมื่อเซลล์เหล่านี้หมดอายุเสียหาย T เซลล์ของเราก็จะเปิดโปรแกรมสั่งตาย apoptosis ให้พวกมันทันทีแล้วส่งคำสั่งให้เจ้าเซลล์ใหม่เกิดขึ้นทดแทนแต่พอเป็นกับเซลล์มะเร็งแล้วมันกลับปิดระบบ apoptosis ของเราซะงั้น T เซลล์ไม่สามารถไปสั่งงานได้มันจึงไม่ถูกทำลายสุดท้ายเพิ่มจำนวนขึ้นมาเรื่อยๆเป็นมะเร็งระยะลุกลามต่อไปที่เคยพูดไปแล้วในพาเพลิน EP ก่อนว่าเซลล์มะเร็งระยะ แรกตรวจเจอก่อนรักษาก่อน นักวิทยาศาสตร์จะมุ่งเน้นไปที่การเพิ่มความสามารถของระบบ apoptosis ของ T cell เหมือนจะเจอปุ๊บเร่ง boost พลังให้ระบบ apoptosis ของ T cell เลย สุดท้ายเซลล์มะเร็งที่อ่อนแออยู่ก็จะสู้ไม่ได้ แล้วก็ตายลงในที่สุด ถ้าคุณไม่ตรวจก็สนุกเลยครับ เซลล์มะเร็งทำงานของมันเต็มที่จนเพิ่มจำนวนเป็นระยะ 2 ระยะ 3 พอมาระยะท้ายๆ ก็จะรักษาได้ยากกว่าเดิมมาก ดังนั้นถ้าให้อธิบายขั้นตอนของเซลล์มะเร็งในการปิดระบบ apoptosis ง่ายๆ ก็คือ เซลล์มะเร็งวายร้ายมันสามารถเพิ่มสาร BC2 และ BCLX ได้ สารตัวนี้มีหน้าที่ยับยั้งกระบวนการ apoptosis ที่เราต้องการให้เกิดขึ้นในเซลล์ ขณะเดียวกันพวกมันก็จะสามารถลดโปรตีน BAX แล้วก็ BAK ได้เช่นเดียวกัน โปรตีนเหล่านี้เนี่ยปกติแล้วมันจะเป็นตัวตั้งตัวตีในการทำให้เกิดโปรแกรมสั่งตาย pro apoptosis ถ้าเกิดท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะเป็นการช่วยทีมงานโค้ชแบงค์ได้มากเลย ถ้าท่านผู้ชมอยากจะได้ความรู้ที่ถูกต้องทันสมัยเอาไปใช้ได้จริง อย่างนี้อีกกดติดตาม Facebook Fanpage โค้ชแบงค์ได้เลยนะครับ สะกดภาษาอังกฤษตรงตัวอยากเม้นอยากเมาส์อะไร ยิงมาใต้ YouTube นี้ได้เลยครับ จะเป็นที่ที่เห็นเร็วที่สุด ถามว่าแล้วมันมีวิธีแก้ไขการยับยั้งระบบ apoptosis ของเรานี้ไหม มีแน่นอนครับ บอกเสมอเลยว่าการป้องกันดีกว่าการรักษา ท่านผู้ชมต้องหมั่นตรวจเช็คสุขภาพอยู่เสมอ เพราะมะเร็งตรวจก่อนเจอก่อนหายก่อน ระยะแรกหายง่าย ระยะสุดท้ายหายยากท่องเอาไว้เลยนะครับ เรามาดูลูกไม้ของเซลล์มะเร็ง ในการหลบหลีกการถูกกำจัดข้อที่ 2 มันพรางตัวได้ครับ ภาษาอังกฤษว่า mimicry ก่อนที่จะเข้าเรื่อง ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าเซลล์ของเรามีหน้าตาด้วยนะ ตามรูปนี้เลยครับ เซลล์ปกติจะหน้าตาแบบนี้ แต่เซลล์ที่ผิดปกติจะหน้าตาแบบนี้ นี่คือวิธีที่ห้องแลบเขาใช้การดูว่าคุณเป็นเซลล์มะเร็ง นี่คือเซลล์มะเร็งหรือเปล่า เพราะบางครั้งเวลาไปตรวจเลือดก็ไม่สามารถฟันธงได้ว่าเป็นมะเร็ง ต้องดูใต้กล้องจุลทรรศน์เท่านั้น ถึงจะฟันธงได้ เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าเซลล์ที่มีความปกติตาย หรือกำลังจะตายจะถูกเปิดโปรแกรมสั่งตายโดยระบบภูมิคุ้มกันขั้นตอนนี้ถูกดำเนินการโดย macrophage ก็คือเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่ง พอพวกมันได้รับคำสั่ง เฮ้ย macrophage ได้รับคำสั่งแล้ว พวกมันจะพุ่งเข้าไปจับที่เซลล์ผิดปกติ กินทันที macrophage เนี่ยจะเหมือนกับเอเลี่ยนที่คอยเขมือบเซลล์ที่ผิดปกติเอากลับเข้ามา ระหว่างที่มันเขมือบเนี่ยมันก็จะเรียนรู้ว่ามันกินอะไรเข้ามา มันก็จะได้รับ DNA ของผู้บุกรุกด้วยนะครับ ไม่ใช่กินอย่างเดียว แต่ว่าเรียนรู้ระหว่างที่กินด้วย แต่ช่องโหว่ก็อยู่ในขั้นตอนนี้เช่นเดียวกัน ในปี 2009 ดร.ไอเวน ไวส์แมน ผู้อำนวยการสถาบัน Stanford Institute for Stem Cell Biology and Regenerative Medicine ตีพิมพ์งานวิจัยที่ตอบคำถามนี้เอาไว้ว่า เซลล์มะเร็งสามารถส่งสัญญาณออกมาได้เพื่อหลอกแมคโครฟาจเฮ้ย เซลล์มะเร็งก็ส่งปิ๊บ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 แมคโครฟาจอย่ามานะ ฉันหลอกเธอเอาไว้ก่อน สัญญาณนี้เรียกว่า Don't eat me signal แปลตรงตัวเลยนะครับ อย่ากินฉันก่อนที่จะไปขั้นตอนต่อไป ขอแนะนำตัวละครหลักอีกตัวหนึ่งก่อนก็คือ MHC Class 1 MHC Class 1 คือโมเลกุลชนิดที่ส่งผลต่อการทำงานของ TC cell ก็คือ Cytotoxic T cell เรียกว่า TC cell สั้นๆนะครับ ระบบตอบสนองต่อภูมิคุ้มกันในร่างกาย 2 ส่วนนี้เกี่ยวข้องกันโดยตรง ปกติแล้ว MHC ที่พบในพื้นผิวของเซลล์ ส่วนใหญ่จะนำโปรตีนภายในเซลล์บางส่วนออกมาแสดงบนผิว เพื่อให้ร่างกายเห็นชัดไปเลยว่า ฉันเป็นเซลล์ปกตินะ เหมือนเอาเซลล์ข้างในเนี่ยเปิดให้ดูเลยติดธงติดสัญญาณให้ดูว่าเนี่ยฉันเป็นเซลล์ปกตินะ กระบวนการนี้เองที่เซลล์มะเร็งจะเข้าไปแทรกแซงทำให้พวกมันรอดพ้นจากการถูกทำลาย อธิบายง่ายก็คือเซลล์ปกติของเราจะมีหน้าตาแบบหนึ่งติดธงแต่เซลล์มะเร็งจะหน้าตาไม่เหมือนกัน ทีนี้พอมันเห็นว่ากำลังจะโดนระบบภูมิคุ้มกันแมคโครฟาจจัดการกำลังจะจับกินมาแล้วเนี่ยมันก็จะรีบหยิบหน้ากากหยิบธงขึ้นมา <laughs> ที่มีชื่อว่า MHC Class 1 ออกมาสวมทันทีเลยปุ๊บระบบภูมิคุ้มกันของเราเลยสับสนและคิดว่ามันเป็นเซลล์ปกติทั้งทั้งที่มันเป็นเซลล์อันตรายเซลล์ผู้บุกรุกที่ใส่หน้ากากอยู่สุดท้ายมันก็รอดจากการถูกจับกินไปได้อย่างแยบยลสิ่งที่มันทำได้สุดยอดจริงๆนะครับแล้วแบบนี้มันมีวิธีป้องกันไหมครับมีแน่นอนเดี๋ยวนี้นะครับเรามีเทคนิคที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันบำบัดแล้วครับเมื่อภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงมะเร็งก็จะไม่สามารถหลอกเราด้วยหน้ากากที่ชื่อว่า MHC Class 1 ได้อีกต่อไปวิธีเสริมภูมิคุ้มกันป้องกันมะเร็งมีเยอะมากในช่องนี้เป็นคลังห้องสมุดเลยนะครับท่านผู้ชมติดตามเอาไว้เลยนะลูกไม้อย่างที่3ก็คือมันสามารถพัฒนาตัวเองให้ฉลาดขึ้นตลอดเวลา เซลล์มะเร็งมีการพัฒนาเรียนรู้อยู่เรื่อยๆเซอร์พอลเนิร์สได้รับรางวัลโนเบลจากการค้นพบกลไกควบคุมโรคมะเร็งเขาชอบพูดไว้ว่ามะเร็งคือโรคของการแบ่งเซลล์การกลายพันธุ์ของมะเร็งไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะมนุษย์ถือเป็นสิ่งมีชีวิตที่ประกอบขึ้นจากเซลล์นับล้านล้านเซลล์มีการเกิดแก่เจ็บตายการทำซ้ำของเซลล์อยู่เสมอเพื่อให้เราคงสภาพร่างกายไว้ได้แต่กระบวนการเหล่านี้จะถูกควบคุมอยู่ในกฎเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในพิมพ์เขียวปัญหาคืออาณานิคมของเซลล์ในร่างกายเรามันกว้างใหญ่มากมันจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นเหมือนเราซีล็อกเนี่ยบางทีมันก็มีการจางบางทีมันก็มีเศษขี้เข้าไปเศษอะไรนิดๆหน่อยๆก็เหมือนกับเซลล์เราบางครั้ง มันเกิดการกลายพันธุ์ที่ผิดเพี้ยนไป ร่างกายเราจึงมีระบบที่จะคอย detect เหมือนกล้องวงจรปิด ดูว่าเฮ้ย อันนี้เธอไม่ใช่แล้วนะ ไม่ใช่ T cell มา macrophage มา นักวิทยาศาสตร์หลายคนบอกครับว่าจะมีเซลล์มะเร็งแน่นอน ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยู่บนโลกนี้นานพอ <laughs> ก็คือทุกคนมีเซลล์มะเร็งอยู่แล้ว แต่สำหรับผมขอให้ไม่เป็นโรคมะเร็งจะดีกว่านะ มุ่งเน้นไปที่การป้องกันแบบออร์แกนิก โอเค ทีนี้ปัญหาจริงๆก็คือถ้ามะเร็งมันได้รับสารอาหารที่มันชอบ มันก็จะยิ่งกลายพันธุ์ได้รับสารอาหารมากขึ้น ยิ่งเร็วขึ้นขยายลูกหลานเต็มเลย พอเป็นแบบนั้นมันยิ่งกว่าข้อ 2 แล้วครับ ข้อ 2 มันแค่ปลอมตัวแต่ข้อนี้มันแปลงร่างไปเลย จนทำให้เซลล์ภูมิคุ้มกันของเราเหมือนตอมอมาเจอต่างด้าว คุยไม่รู้เรื่องนั่นแหละครับ จากข้อมูลงานวิจัยที่ผมไปเจอมาเซลล์มะเร็งมีความสามารถในการหลอกร่างกาย ให้ส่งเส้นเลือดฝอยมาเลี้ยงพวกมันเอง เพื่อให้มันรับสารอาหารที่เรากินเข้าไปอีกภาษาอังกฤษเขาเรียกกระบวนการนี้ว่า angiogenesis พาเส้นเลือดของร่างกายเราเนี่ยแทนที่จะผลิตให้เซลล์เราแต่ไปผลิตให้เซลล์มะเร็ง angiogenesis โค้ชคะมันเก่งขนาดนี้แล้วร่างกายเราจะทำยังไงคะอย่างนี้ก็เสียชีวิตด้วยมะเร็งกันหมดเลยครับใช่ครับคนไทยเป็นมะเร็งมากที่สุดและเสียชีวิตจากโรคมะเร็งมากที่สุดแต่แน่นอนครับว่าเราสามารถจัดการมันได้มีสิ่งที่ต่อกรกับมันสิ่งที่เราทำได้ง่ายที่สุดเลยก็คือชะลอกระบวนการกลายพันธุ์ของมันด้วยการเปลี่ยนรูปแบบการกินสิ่งที่เรากินทุกวันสิ่งที่เราใส่ช้อนทุกวันนั่นแหละเปลี่ยนมันอะไรที่มะเร็งชอบก็ไม่กินอะไรที่มะเร็งไม่ชอบก็ใส่ปากเราเข้าไปมากขึ้นเวลาที่เราเลือกกินสิ่งที่มันไม่ชอบเราก็สามารถเบาแรงภูมิคุ้มกันของร่างกายเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากครับอย่าลืมนะครับมะเร็งเป็นโรคที่เกิดขึ้นจากเซลล์ของเราเองที่ไม่รักดีแอบซ่อนใส่หน้ากากแปลงร่างไม่ให้ T cell macrophage เห็นเมื่อเซลล์ไม่แตกแถวเราก็จะแข็งแรงไม่เจ็บป่วยมันคือวงจรครับช่องผมให้ความรู้อยู่ตลอดเกี่ยวกับอาหารดูแลสุขภาพไปต้านเซลล์มะเร็งอย่าลืมแวะเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับใน YouTube Facebook TikTok IG ถามว่าดร.แบงค์มีบริการอะไรบ้างคะโอเคใครที่ไม่มีเวลาทำอาหารหรือไม่มั่นใจว่าจะกินอะไรดีสำหรับโรคที่เป็นอยู่เป็นแล้วเนี่ยมะเร็งเบาหวานหัวใจลดไขมันมีอาหาร Delivery ส่งถึงบ้านกรุงเทพและต่างจังหวัดแล้วนะครับดร.แบงค์เบนโตะมีน้ำปั่น Delivery ด้วยแล้วถ้าเกิดอยากจะได้อาหารเสริมขายดีคัดกรองโดยผมโดยตรงทักมาที่ Line @coachbankmarket ได้เลยครับย้ำว่า @line coachbankmarket ดร. ซีอุสเคยกล่าวไว้ว่า you can steer yourself Any direction you choose คุณบังคับตัวเองไปในทิศทางใดก็ได้ที่คุณเลือก อย่าปล่อยให้ใครกำหนดครับ คุณสามารถบังคับตัวเองให้สุขภาพดีได้ทุกวัน อย่าไปสนคำคนอื่น ว่าเธออนามัยจัดกินแต่ของพวกนี้กินแต่ยอดผักกินแต่ผักสด มันไม่ดีนะ อย่าไปสนนะครับ เพราะว่ามันคือสุขภาพของคุณ ไม่ใช่ของเขา ไม่ใช่ของใครทั้งนั้น สุดท้ายขอให้คุณผู้ชมทุกคนไกลโรค เป็นเศรษฐีความสุขทุกคนทุกวันกับความรู้ที่ถูกต้องทันสมัยและเอาไปใช้ได้จริง ในช่องโค้ชแบงค์ช่วงวิชาการพาเพลิน ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย